<laughs> แก้มแดงแป๋เลยแดดร้อน <laughs> แดดร้อน อากาศตอนเย็นมันร้อนนะหน้าแดงแป๋เลย ไปไหนลูก โอ้ <laughs> เสียงอะไรลูก ตูดเปื้อนเลย เละ อ่ะปิดได้ไหม ไปไหนลูกไปไหน ไปไหน เอา ไปไหนน้องปิดบ้านก่อนกะปิดบ้านก่อนมาปิดบ้านก่อนเร็วปิดประตูบ้านกันก่อนเร็ว มาเร็วอ่ะปิดประตูบ้านกันก่อนเร็ว ไป อ่ะกวาดเร็วกวาด หน่อยหมามันทำ แปลงดอกไม้แม่พังหมดละ กวาดหน่อยเร็ว เหงื่อมนะโหเอ็นดูเงา น้องไม่หักไม้กวาดแม่กะ ไม่หักลูกไม่หัก แม่ไว้กวาดถนนอ่ะถอย ลุกขึ้นแล้ว อ่ะปิดประตูก่อนปิดประตูก่อนเร็ว โซน ไปไหนแล้วน่ะ แฮ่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 ทำอะไร แอบส่องดูมะม่วงลูกมะม่วง มะม่วง มะม่วงมะม่วง เอาเขาไม่ได้หรอก ใครมานู่นน่ะดูสิ ดูสิดูสิใครมา ดูนี่ใครวิ่งมานั่นน่ะ อยากจะเด็ดมะม่วงเขา
ของเขาลูกอย่างเรา ดูอย่างเดียวได้
ไปบ้านเราดีกว่า